สวัสดีครับสนธิญาณครับ
อาจารย์ได้เห็นบรรดา แกนนำพรรคการเมืองต่างๆวิ่งไปบ้านจันทร์ส่องหล้า ผู้สื่อข่าวทุกสำนักรายงานตรงกันว่า ทักษิณเรียก แกนนำ ทุกพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาล ไปหารือ เพื่อที่จะนำเสนอ คุณชัยเกษม เป็น นายกรัฐมนตรี ปรากฏการณ์อันนี้นะครับแม้ สถานการณ์ตอนนี้จะเปลี่ยนมาเป็น คุณแพทองธารแล้วเนี่ย แต่มันจะเข้าเกณฑ์กฎหมายไหมครับ ว่าบุคคลภายนอก มีอิทธิพลเหนือพรรคการเมือง ตามมาตรา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ที่กฎหมายพรรคการเมืองกำหนดไว้อยากให้อาจารย์ช่วยขยายความให้หน่อยครับผม
ครับ ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ เราต้อง เอ่อ เราต้องปลดล็อกเรื่องหนึ่งให้ได้ ถ้าเราปลดล็อกเรื่องนั้นได้นะครับ แล้วเราก็ มาสร้างสมมติฐานอีกเรื่องหนึ่ง แล้วผมคิดว่ามันจะเข้าสิ่งที่คุณสนธิญาณพูดเลย เรื่องที่จะต้องปลดล็อกก็คือว่า ณวันที่บรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายไปนั้น คุณแพทองธารไม่ได้อยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้านั้น ถ้าเกิดณวันนั้นเนี่ยคุณแพทองธารเกิดอยู่ที่นั่น เขาก็จะมีช่องลอด แต่ว่าเป็นช่องคนเดินลอด ช่องหมาลอดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่จะบอกว่า ฉันแค่เปิดบ้านให้ ข่าวไปลงเองว่าทักษิณเรียกมา จริงๆแล้วแพทองธารเชิญมาในฐานะหัวหน้าพรรคที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เพื่อให้บรรดาพรรคเหล่านี้มาคุย อันนี้เขาก็จะหลุดไปจากตรงนั้นได้งั้นถ้าเราปลดล็อกตรงนี้ว่าวันนั้นคุณแพทองธารไม่ได้อยู่ หรือมีหลักฐานว่าจริงๆคุณทักษิณนั่งหัวโต๊ะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไอเนี้ยเราปลดล็อกได้ละ
ครับ
มาถึงตรงสมมุติฐานที่คุณสนธิญาณถามผมว่าเขาคุยกันเรื่องคุณชัยเกษม ผมว่าไม่จริงซะทีเดียวหรอก ในเมื่อมีผู้ที่สามารถจะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีได้ มากกว่าหนึ่งคน ผมเชื่อว่าเขาต้องคุยกันในส่วนของบรรดาคนที่มีโอกาสถูกเสนอชื่อทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่ใช่พูดแค่เรื่องของคุณชัยเกษม ต้องพูดเรื่องของคุณแพทองธารด้วย แม้กระทั่งจะคง พูดเรื่องของคุณอนุทิน พูดเรื่องพลเอกประวิตร พูดเรื่องของคุณพีรพันธ์ ดีไม่ดีคุณวราวุธก็อาจจะยังต้องคุยด้วยเลย ถึงแม้ว่า ในส่วนของพรรคคุณวราวุธก็เสนอไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าสสไม่ถึง ยี่สิบห้า คนเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นพอพูดกันในตอนนั้นแล้ว ถ้าไอ้ที่เราปลดล็อกกันมาละ เป็นคุณทักษิณ แล้วก็ที่คุยกันสมมติฐานก็คือว่าคุยกันทุกเรื่อง คุยกันทุกคนรวมถึงเรื่องคุณแพทองธารด้วย ก็เท่ากับว่า คุณทักษิณ ตัวคุณทักษิณเนี่ยนะครับ ผิดในส่วนของมาตรา ยี่สิ แปด นะครับ
ครับ
ในส่วนที่เอ่อ คือ ไปชี้นำ นะครับไอ้คุณทักษิณน่าจะผิดมาตรายี่สิบเก้า
ครับ
คุณทักษิณนี่ไปชี้นำนะไปชี้นำไปครอบงำไปควบคุมพรรคการเมือง
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องให้ชัดเจนครับว่าระดับของการครอบงำชี้นำแล้วก็ควบคุมพรรคการเมืองนั้นน่ะทำให้พรรคการเมืองขาดอิสระ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม อันนี้ สมมุตินะครับว่าคุณทักษิณอย่างที่บอกนั่งอยู่ที่นั่นคุณแพทองธารก็อยู่ แต่ถ้าเกิดคุณแพทองธารไม่ได้พูดอะไรเลยคุณทักษิณก็พูดพูดพูดเหมือนกับว่าบองพูดผ่านเนี่ยมันก็คือทางอ้อม ถ้าพูดเองก็มันคือทางตรง แล้วมันทำให้พรรคการเมืองขาดอิสระอยู่แล้วก็คือคุณทักษิณชี้ใครก็เป็นคนนั้นน่ะถ้าชี้คุณชัยเกษมเป็นคุณชัยเกษม ชี้คุณแพทองธารก็เป็นคุณแพทองธาร
ครับ
ก็อย่าลืมนะครับว่าหัวหน้าพรรคการเมืองจำนวนหนึ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทางนั้นเขาจะเอายังไงก็เอาอย่างนั้นน่ะ
ครับ
ก็แปลว่าคุณขาดอิสระ ทีนี้เนี่ยในส่วนของพรรคการเมืองก็คือตามมาตรายี่สิบแปดคุณไปยอมให้คนนอกเข้ามาทำแบบนั้น ไอ้คนที่เป็นคนชี้ตามมาตราหนึ่งร้อยแปดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองก็คือต้องจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงสิบปี ไอ้เรื่องปรับอะไรนะมันคิดประติ๋วสำหรับคุณทักษิณ
ครับ
แต่จำคุกห้าปีถึงสิบปี นะครับและถูกตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งด้วย
ครับ
ส่วนพรรคการเมืองก็จะเข้าตามมาตราเก้าสิบสองพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองก็จะเหมือนกับพรรค อนาคตใหม่พรรคก้าวไกลอะไรอย่างนั้นนะ ก็ต้องถูกยุบพรรค และกรรมการบริหารพรรคก็ต้องถูกตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ถ้าเอาตามแบบที่ ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้วินิจฉัยมาก็สิบปี อันนี้เป็นไปได้เลยแล้วก็ไม่ได้ไกล เกินเหตุด้วยแล้วไม่ได้เป็นการอธิบายลุกลามบานปลายเพราะว่า ก็คุณทำจริงอ่ะ
แสดงว่าต้องยุบทุกพรรคเลยที่ไปวันนั้นถูกไหมครับยกเว้นพรรคเพื่อไทยอ่ะ
ใช่ถูกต้องครับถ้าเอาถ้าเอาตามข้อข้อหานี้นะครับต้องยุบทุกพรรค
อ๋อเพื่อไทยก็เว้นไม่ได้เพราะคุณทักษิณเป็นคนนอกอ่าไม่เกี่ยวนี่
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าตามมาตรายี่สิบสี่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองเนี่ยคุณทักษิณสังกัดพรรคไม่ได้ตลอดชีวิตเพราะว่าเขาโดนโทษทุจริต
ครับ ครับ
ครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นคุณทักษิณเท่ากับเป็นคนนอกของทุกพรรคเป็นคนนอกของพรรคเพื่อไทยพรรคทุกพรรคอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้นิดอาจารย์โทษทุจริตเนี่ยห้ามสังกัดพรรคการเมืองตลอดชีวิตเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ ก็แสดงว่าบทบาทคุณทักษิณในทางการเมืองเนี่ยต้องถือว่าต้องจบไปโดยปริยายเว้นแต่จะมีการนิรโทษกรรมถูกไหมครับ
ทีนี้ถ้าเกิดนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับ มันก็จะยังไม่ถือว่าสิ่งที่เคย มันพ้นไป อันเนี้ย สิ่งที่ผมคิดว่า พรรคร่วมรัฐบาลหรือจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือจะเป็นคุณแพทองธารจะต้องพยายามทำก็คือ ให้มีการออกพระราชบัญญัติล้างมลทิน
อ๋อ
ทีนี้พระราชบัญญัติล้างมลทินเนี่ยมันมีอย่างนี้ครับ ล้างมลทินปกติมันล้างโดยนิตินัย แต่ว่าไอ้ที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญว่าไม่เคยไม่เคยไม่เคยเนี่ยมันเป็นโดยพฤตินัย
โอ้
หมายความว่าถ้าครั้งหนึ่งเนี่ยเคย ต่อให้ออกล้างมลทินมามันก็แค่ ให้มันสิ้นไปในเรื่องนิตินัย แต่จะบอกว่าไม่เคยเลยไม่ได้เพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนในเชิงพฤตินัย
เขียนคำว่าเคยอ่า
เอาไปเทียบกับอะไรครับเอาไปเทียบกับว่าอย่างยื่น
โอ้โห
บัญชี ทรัพย์สินหนี้สินเนี่ยนะครับ
ครับ
กฎหมายปัจจุบันเนี่ยเขียนว่าคู่สมรสเนี่ยนับรวมถึงผู้ที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาแปลว่ากฎหมายยอมรับเรื่องพฤตินัย
ครับ
นั่นก็แปลว่าแบบนี้เนี่ยก็คือเรื่องพฤตินัยเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปออกล้างมลทินแต่ข้อนี้คือต้องระวังนึกออกไหมว่า มันจะมีวิธีเล่นแร่แปรธาตุบรรดานักกฎหมายที่ แบบ หาวิธีพลิกซ้ายป่ายขวาเนี่ยนะครับมันมีอยู่ อาจจะไปบอกว่าไม่ถ้าล้างมลทินไอ้คำว่าไม่เคยต้องหายไปซึ่งผมยืนยันว่าล้างมลทินหายไปเฉพาะเชิงนิตินัยเชิงพฤตินัยไม่หาย
ครับผม เอาละ แน่นอนว่าคุณทักษิณดูท่าจะจบบทบาทแล้วตามแนวอาจารย์ว่า เข้ามายุ่มย่ามอะไรต่อไปต่อให้มีพรบล้างมลทินเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นชนวน ให้ประชาชนเนี่ยแสดงความไม่พอใจได้ทีนี้กลับมาที่พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
ใช่
ที่ไปเนี่ยต้องมีคนไปร้องก่อนถูกไหมครับอาจารย์
คือมันเป็นได้สองแบบครับ ต้องนึกอย่างนี้ จำกรณีพรรคก้าวไกลได้ไหมครับ
ครับ
ถ้าเอาตามมาตราเก้าสิบสาม นายทะเบียน นะครับเห็นว่ามันมีการทำอะไรแบบนี้แบบนี้นายทะเบียนก็ต้องไป รวบรวมไปอะไรหรือจะต้องมีคนมาร้องก่อน แต่ถ้าเกิดเป็นตามมาตราเก้าสิบสองแบบที่พรรคก้าวไกลโดนนะ ถ้ามีหลักฐานอันควรเชื่อ ปรากฏต่อคณะกรรมการ ตอนนี้คณะกรรมการก็ต้องนั่งดูแบบเราเนี่ย อาจจะฟังพวกเราหรือฟังใครต่อใครอยู่ ถ้าตอนนั้นเนี่ยในส่วนของ พรรคก้าวไกลเดิม เขาขึ้นเวทีเขาพูดอย่างนี้อย่างนั้นสุดท้ายไปที่ศาลรัฐธรรมนูญอะไรก็ว่าไป คณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่ามันมีหลักฐานอันควรเชื่อละ กรณีแบบนี้เนี่ยมันจะเข้าถึงขนาดนั้นไหม ผมว่าน้อยที่สุดนายทะเบียนก็ต้องรับรู้แล้วล่ะนายทะเบียนก็ต้องรีบดำเนินการแล้วล่ะ แต่ผมเชื่อว่าต่อให้นายทะเบียนไม่ดำเนินการต้องมีคนไปร้องแน่นอน
แต่ผมเชื่อว่านายทะเบียนไม่กล้าดำเนินการหรอกครับ เพราะ
ก็ต้องรอให้คนไปร้องถ้าอย่างนั้น
ต้องรอให้คนไปร้องก็ต้องหาผู้กล้าหาญ ที่จะไปร้อง
ผมว่ามีอยู่แล้วเพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดผมจำไม่เมื่อตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเห็นว่าพอคุณเศรษฐาหลุดเพราะว่า มีการฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงคุณเรืองไกรก็ไปยื่นเลย ว่าเรื่องนี้จะต้อง ส่งไปศาลฎีกา แล้วก็ต้องพิจารณาว่าถ้ามีการฝ่าฝืนหรือละเมิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงก็ต้องถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต
ครับ
คือผมว่าจริงๆของคุณเศรษฐานี่ก็ติดตัวตลอดชีวิตเหมือนคุณพิชิตแหละแต่มันอาจจะเป็นข้อกังขาคุณเรืองไกรก็เลยไปยื่นไม่รู้ว่ามีใครไปยื่นอีกนะครับ
ครับผม ครับ
ผมว่าดีไม่ดีเรื่องนี้คุณเรืองไกรก็อาจจะไปยื่นก็ได้หรือใครต่อใครก็อาจจะไปยื่นมันมีคนรอยื่นอยู่แล้วล่ะครับ
มีแนวโน้มสูงครับ เพราะมีประเด็นข่าว ว่า พรรคเพื่อไทย นะครับ เริ่มมีปัญหากับพลังประชารัฐเริ่มมีปัญหาพลเอกประวิตรแล้วคุณเรืองไกรก็ถือว่าทำงานให้พลเอกประวิตรอยู่ก็ต้องจับตาดูแหละครับว่าจะเดินหน้าเรื่องนี้หรือไม่ นะครับเราก็
ใช่
เกาะติด
สมการการเมืองจะเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยนะครับคุณสนธิญาณ
ใช่ครับโอ้โหถ้าโดนพรรคร่วมรัฐบาล ทุกพรรค ยุบหมดทำผิดหมดเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าทางการเมืองเลยส่วนจะเปลี่ยนแบบไหนนะพรรคประชาชนเขาจะเติบโตขึ้นพรรคเดียวหรือทำให้พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งย่ำแย่อยู่ฟื้นฟูขึ้นหรือจะมีการตั้งพรรคใหม่เนี่ย มันต้องเรียกว่าจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างแน่นอน
ใช่ เป็นได้ทั้งสิ้นเลยครับ
ครับผมทั้งนั้นวันนี้ ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ